กินเร็วมากค่ะ ดูแล้วเป็นตัวผู้นะถ้าทางนักรบจะอด ฟุบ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 เลยอ่ะ โอ้ย เนี่ยค่ะดูเอาเนี่ยค่ะไอตัวนี้แหละค่ะ ไม่รู้ว่าชาลีไอเอ๋มันหรือเปล่าไม่แน่ใจ มันสวยนะอ่ะดูมัน นักรบอดแล้ว <laughs> เฮ้ยตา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 ย <laughs> ฟ้าจะร้องทำไม โวยวายเนี่ยห้องน้ำน่าจะเต็มเพราะว่าเมื่อกี้ ฟุบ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 กันเดี๋ยวแม่อ้อมต้องรีบให้อาหารตัวนู้นก่อน นี่6 โมงจะครึ่งแล้วอะ ไม่เหลือแล้วมึงเอ้ยนักรบเอ้ยมันกินเรียบเลย มันมาดักก่อนแล้ว <laughs> เดี๋ยวต้องดูว่าเหลือมาจากตรงนู้นหรือเปล่า อาหารเม็ดก็ไม่เหลือนะคะกลางคืนให้เนี่ยแบบหมดเยอะมากมันกินเก่ง ว่ามันตัวผู้นะเพราะว่าเห็นหางมัน คือไม่รู้ว่าเป็นแม่ของ ถ้ามันเป็นตัวเมียเนี่ยถ้ามันอยู่ฝั่งนู้นเนี่ยมันเป็นแม่ของไอ พี่หนูว่ามันจะเป็นแม่ของไอชายน้อยค่ะ แต่ทีนี้แม่อ้อมไม่หลังมาต่ออาหารเม็ดด้วยค่ะ ต่ออาหารเม็ดด้วยอาหารเปียกหมดต่ออาหารเม็ดอีก <laughs> กินไป ไม่ได้ว่าอะไรกินไปลูกไม่ได้ว่าอะไร <laughs> ถ้าจะตัวผู้ละค่ะเห็นไข่ไวๆ ร้องแต่ไม่เอา ไม่มีสรรหาให้กินหรอกขอดบอกเลยนะ มีแค่ไหนกินแค่นั้นไม่สรรหาเด็ดขาด ไม่อ้อมมาซะร่วมมืดเลยดูเนี่ยดูไอ้หมื่นมันโดนในสีทองเนี่ยดูสิคะ แต่พี่เขาเห็นพี่เขาเล่าให้แม่อ้อมฟังอยู่ว่าให้กินยาแล้วมั้ง เนี่ยดูมันดูเอ็น แล้วเห็นเล่าให้ฟังว่าวันก่อนอ่ะ มันสู้นะพอพี่เขาบอกว่าพี่มอนบอกว่า สู้เลยหมื่นแค่นั้นแล้วเขาบอกมันหลับหูหลับตาตบไอ้สีทองเลยค่ะเนี่ยดูสิเนี่ยหลังไหล่เนี่ยลูกเอ้ย เมื่อกลางวันไปขอขนมกิน <laughs> เอ้าวันนี้กินกันหมดเลยเร็วมากเลยอ่ะ เนี่ยอาหารอร่อยค่ะแคทเทส ถ้าอาหารแบบว่าไอ้ถูกๆอ่ะมันไม่กินกันอาหารสีแดงๆอ่ะมันนี่มากินแคทเทสดูหมดเกลี้ยงเลยอ่ะ โอ้ตายแล้วแล้วนักรบไม่ได้กินข้าวแม่กุ้มใจเลย หมดเลยเอาแต่เอียวันนี้แต่เอียกินหมดเหรอลูกธรรมดาเอียไม่กินอ่ะแม่ก็ให้เอียนิดเดียวดิ อดเลย กินกันเร็วมากนภามันตุน นี่มีตบแม่นะมีตบแม่เอามือมาตบมือแม่นะแม่หยิบชามใส่ไปเนี่ย เรียบเลยไม่เหลือเลยกินไปลูก เรียมเละเรไรเลยค่ะ โอ้กินของดีๆแล้วนะของไม่ดีไม่กินนะเหลือทิ้งบานเบะ ของแคตตี้แคทอ่ะ ที่บ้านแม่อ้อมเป็นแคตตี้แคทอ่ะ มันไม่กินกัน เหลืออีก4 ซองนะ หมดแก้วเนี่ยหมดเจ้าหมดเจ้าหมดเจ้าขี้ปื๊ดแบบขี้ปื๊ดมันน่ารักค่ะขี้ปื๊ดมันน่ารักมาก อุ้มมันแบบเหมือนปื๊ดเป๊ะเลยเหมือนทุกอย่างเลยนะคะแม่อ้อมบอกเลยนะคะนิสัยเหมือนปื๊ดมากเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างเลย มันน่ารักมากเลยนะ รู้จักอ้อนด้วยนะขี้หนึ่งเลยแล้วอุ้มไม่มีดิ้นไม่มีอะไรด้วยนะคะพี่มันเนี่ยพี่สาวมันเนี่ย น่ารักค่ะไม่ต้องยุ่งนะพานะแม่บอกเลยไม่ต้องยุ่งนะพา เอาของหนูอยู่นี่ ไม่ต้องไปยุ่งกับนภาเขาค่ะไม่ต้องนะคะเข้าใจไหมคะไม่ต้องยุ่งนภานะคะเหมือนเขี้ยวมันจริงๆเลย เนี่ยเกลี้ยงหมดเลยแต่ละชามไม่เหลือเลย ไม่ต้องไปไล่ตีเขาเข้าใจไหม อิ่มไหมคะนภาหนูอิ่มไหมคะลูก อิ่มไหมคะ ฮะ ตัวเล็กกว่าลูกอีกค่ะลูกตัวเบ้อเร่อเลย แม่อ้อมมาสงสารสงสารมันนภาเนี่ยมากมายมากมายเลยนะจริงๆนะ แต่ไม่อย่าไปยุ่งกับเขาเพราะว่าเขาอยู่ของเขาเงี้ยเขาสบายใจเขาแล้วอย่าไปบังคับขู่เข็นเลยมันอยู่ของมันอย่างนี้มาตั้งนานแล้วไงเดี๋ยวก็จะเป็นเหมือนนักรบอะ เนี่ยคอยจ้องคอยมองเขาว่าเขาจะไปไหน <laughs> มันเขี้ยว นี่ไงของแม่เหลือเนี่ยลูกอะ อะลูกอะของคุณแม่เหลือนี่ของคุณแม่นี่ของคุณแม่เหลือนี่ของคุณแม่เหลือ ดูแต่ละชามดิคะเกลี้ยงหมดเลย อิ่มไหมลูกนภาอิ่มไหมคะ หนูอิ่มไหมคะนภาหนูอิ่มไหมคะ ฮะคนสวยแม่อิ่มไหมคะ เตรียมจะไปแล้ว ไอ้ขอดมันไม่กินแม่อ้อมเลยเอามาให้นักรบกิน ผอมกระล่องก้องแก้ง แล้วก็เติมอาหารเม็ดให้ใหม่เพราะว่าไอ้ตัวนั้นกินเรียบเลยค่ะ แล้วดูดิ ไอ้นักรบกระล่องก้องแก้งเลยอ่ะ ไอ้นั่นกินเยอะมากอ่ะกลางค่ำกลางคืนอีกนะ แม่อ้อมใส่ไว้อ่ะโอ้โหสุดยอดของการกินมาเลยอ่ะ นักรบกินไปลูก อยู่ไกลกันเยอะค่ะ แต่ว่าเวลาที่เราไปเทของเขาก็จะมุดไปใต้รถก่อนไปแอบแล้วก็พอแม่อ้อมเดินกลับเขาก็จะถึงจะออกมากินก็คือรู้แล้วว่าเราไม่ได้จับแล้วแต่ว่า สัญชาตญาณของเขาอะ หลบเป็นดีที่สุดอย่ามาแตะต้องตัวฉัน กินไปลูก นี่ค่ะนี่ ดูอ้วนขนาดไหนดูดิคะเนี่ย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  เนี่ย อ้วนเหมือนแม่ไหม อ้วนเหมือนแม่ไหมเนี่ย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  ไอ้ลุงมันจะพังกรงแล้วค่ะแม่อ้อมให้ไอ้ลุงอยู่นี่แล้วก็อุ้มปอปื๊ดปอปื๊ดปอปื๊ด ปอปื๊ด กอดคือกอดมันนี่แบบไอ้นี่เลยค่ะเขาเรียกว่าอะไรหนำใจมือหนำใจมือ ไม่แอะไม่เอะเลย เดี๋ยว ไอ้ลุงอยู่ไหน มาเลย อย่าเชียว โอ้โห น้ำหนักผิดกันเลยค่ะดูดิดูดิตัวผิดกันเลยน้ำหนักผิดกันเลยค่ะนี่เนี่ย